สวัสดีค่ะ มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งชีวิตชาวนา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยกว่าแต่ก่อนอยู่ค่ะ ใช้รถเกี่ยวเนาะ อันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวน้อยค่ะ บ่แม่นรถเกี่ยวใหญ่ ช่วงนี้รถเกี่ยวใหญ่ก็บ่ค่อยหลายนะคะ ข้าวบ่ค่อยเป็นราคา นาก็บ่งามเนาะ คนก็บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย แต่ก็เป็นฮวงเป็นหยังดีอยู่ค่ะ ฝนก็ตกดีแหน่ปีนี้ ก็เหลือน้ำเหลือฝนก็จั่งยัง อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวนี่ไร่น้อยๆ เฮ็ดแต่พอได้กินนะคะ รถเพิ่นกำลังเกี่ยวอยู่ ช่วงขนาดอันนี้ก็ยังมีน้ำอยู่เด้อค่ะ ช่วงเกี่ยวข้าว แต่ว่ารถเพิ่นก็ลงได้อยู่ เนี่ยค่ะ ชีวิตชาวนาลงทุนหลาย แต่ก็ได้น้อย นา 6-7 ไร่ก็ได้ประมาณ 2 อุ้มกว่าเนาะค่ะ นี่พอเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็เอาข้าวที่เราสิกินล่ะมาตาก ถ้าไผมีข้าวปลูกหลายก็เอามาตากเฮ็ดข้าวปลูกคือกันค่ะ ถ้าบ่มีหรือว่าพันธุ์ข้าวบ่งามเราก็ไปซื้อเอาเนาะค่ะ ข้าวปลูก บางเทื่อก็เอาไปเปลี่ยนกับพี่กับน้องนะคะ มาเอาก็ได้ นี่นะคะ ตากไว้แดดสองแดด เราก็มาเก็บมากู้เนาะค่ะ ชีวิตบ้านนอกมันก็สิซ่อยกันจั่งซี้ล่ะค่ะ ญาติพี่น้องข้างบ้านเนาะ เพื่อนบ้านก็สิซ่อยกันจั่งซี้ค่ะ มาเก็บมาหยังจั่งซี้ มื้อนี้เกี่ยวนาไผก็ไปซ่อยกัน มื้อใดเกี่ยวนาไผก็ไปนะคะ ยามเก็บก็มาเก็บซ่อยกัน ก็ใช้แพลานเนาะค่ะ สมัยแต่กี้นี่ก็สิฟาดข้าวเด้อค่ะ สมัยเป็นเด็กน้อย เฮ็ดไร่เฮ็ดนา พ่อแม่พาเฮ็ดเกี่ยวเอาเนาะ เกี่ยวเอายามมื้อเช้า ตากแดด แดดหนึ่งสองแดด เพิ่นก็สิไปกู้ข้าว ไปมัดข้าวนะคะ มัดข้าวแล้ว ยามมื้อแลงมา หลังจากเกี่ยวข้าวก็ไปกู้ข้าว กู้ข้าวมากองกองไว้ พอกองกองไว้แล้วนี่ เราก็จั่งไปขนมาขึ้นลานนะคะ บาดนี้เราก็จะมาฟาดข้าว ก็สิมีม้าฟาดข้าวกับเป็นไม้นะคะ ไม้ฟาด อันลานนี่ก็บ่ได้ใช้ไผแยงปูเด้อค่ะ ส่วนน้อยเนาะ แต่กี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้ซื้อ เพิ่นก็เอาขี้งัวขี้ควายล่ะค่ะ ไปทาลาน ก็นอนกองเฟืองเนาะค่ะ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยก็ดีอยู่เด้อค่ะ ชีวิตแต่กี้ก็ม่วน เดี๋ยวนี้มันก็วิวัฒนาการเนาะค่ะ เทคโนโลยีก็เปลี่ยนไป เราก็ใช้ชีวิตเปลี่ยนไป ล้ำหน้าไป ทันสมัยไปเรื่อยเนาะค่ะ มาซ่อยกันอยู่นี่ก็มีแต่ลูกหลานเด้อค่ะ น้องนุ่งข้างบ้าน ญาติลุงป้าค่ะ ใกล้ๆ กัน ก็ช่วงเกี่ยวข้าวนี่ก็ม่วนอยู่ค่ะ ไปเฮือนนั้นเฮือนนี้ กินต้มไก่ กินอึบไก่ ลาบเป็ดเนาะค่ะ ก็ม่วนดีอยู่เด้อค่ะ บัดนี้ก็เก็บข้าวก็แบกข้าวขึ้นเล้าเนาะ เอาไปไว้ พวกข้าวปลูก อันนี้บ่มีข้าวปลูกหรอกค่ะ มันน้อย ก็สิบ่คิดว่าสิซื้อเอาค่ะ ปีนี้ข้าวปลูก แต่ก่อนเฮ็ดนาหลายหลายค่ะพี่น้อง เป็นร้อยไร่พู้นเด้อค่ะ แต่ก่อนเนาะก็มีครอบครัวแต่งงานก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา นำเฮ็ดงานนำ ขายข้าวก็ได้หลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ก็เลิกกันเนาะ ก็เป็นคนโสด เหลือแต่นาเจ้าของก็เฮ็ดแต่นาเจ้าของค่ะ ก็เฮ็ดสู่น้องสู่นุ่งกินไป นะคะ ชีวิตบ้านนอกมันก็อบอุ่นมีความสุขแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเราดูแลกันเนาะค่ะ บ้านใกล้กันใกล้ชิดกันก็ดูแลกัน พึ่งพาอาศัยกันได้ค่ะ สังคมบ้านนอกก็แบบเครือญาติเนาะค่ะ นะคะ พอหายแล้ว ก็มัดมัดก็แบกเข้าไปไว้ค่ะ สอบขี้ไก่ค่ะส่ำนี้ บ่หนักปานใด ผู้หญิงก็แบกได้ค่ะ ก็ปกติก็เคยแบก แบกช่วยกันอยู่ค่ะ ลูกหลานก็ได้เล่น บางเทื่อช่วงตากข้าวนี่ ได้เก็บฮอดตั๊กแตนพู้นเด้อค่ะ ไปทอดกิน ยามบางเทื่อตั๊กแตนมันหลายเนาะค่ะ พอเก็บแล้วบัดทีนี้ก็สิเก็บแพนะคะ อันนี้เป็นแพลานเนาะค่ะ เขาเอิ้นแพลาน แต่กี้เก็บแพจนเมื่อยค่ะ เทื่อละ 10 กว่าผืน 10 20 ผืน ผืนใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้วค่ะ บ่ได้เฮ็ดนาหลายคือเก่าเนาะ อันนี้ก็เอิ้นหลานค่ะ มาเก็บแพลาน คันม้วนม้วนไว้เลยนี่ มันก็สิยับเด้อค่ะ ปูก็บ่ดี เราต้องพับต้องเก็บให้ดีค่ะ แล้วก็มัด แล้วก็เอาใส่กระสอบดีดีนะคะ นี่หลานสาวหลานน้อยก็ยังมาเฮ็ดนำ มึงก็สิว่ามันม่วนเดะเนาะ คันเราเป็นผู้ใหญ่เราเฒ่าเราก็ขี้คร้านเดะ เด็กน้อยก็ม่วน จักว่าเฮ็ดหยังก็มาญาดเฮ็ด นะคะ ยามมื้อแลงมาก็ต้มไก่สู่กันกินเด้อบัดทีนี้ กินเหล้าขาวเพิ่นว่าแก้เมื่อย ก็ม่วนดีค่ะพี่น้อง ไผบ่เคยใช้ชีวิตบ้านนอก ลองมาใช้เบิ่งนะคะ ชีวิตบ้านนอกนี่มีความสุขค่ะ คนน่ะมีน้ำใจหลาย ก็บ่แม่นว่าสังคมอื่นบ่มีน้ำใจดอกค่ะ ก็มีคือกัน แต่ว่าอยู่นี่ก็สังคมบ้านนอกมันก็สิอยู่แบบ ญาติพี่น้องเนาะค่ะ มีหยังก็ช่วยเหลือกันนะคะ กินข้าวแลงร่วมพา ยามมื้อแลงมา อากาศก็กำลังหนาวค่ะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นคลิปย้อนหลังเนาะค่ะ เอามาเก็บให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ สิไปหายข้าวอีกเด้อ น้องนุ่งเพิ่นขี่รถซ้อนกันไป นี่ล่ะค่ะ ข้าวเราได้เอาไว้กินก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ